สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามเห็นนะครับ คืนวันเกิดครบ 20 ปีของทิมโฟลีแทนที่มันจะเป็นคืนฉลองสนุกๆกับครอบครัวเนี่ยครับ กลายเป็นว่ามีเจ้าหน้าที่ FBI เป็น 10 10 นายเลย บุกเข้ามาในบ้านที่แคมบริดจ์แมสซาชูเซตส์แล้วก็ควบคุมตัวพ่อกับแม่ของเขาไปเลยต่อหน้าต่อตา
โห นึกภาพแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะคะ คือสำหรับทิมกับน้องชายอาเล็กซ์ ตอนแรกเขาก็คงช็อกแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆเลย เพราะว่าพ่อแม่เขาคุณโดโนฮิสฟิลด์กับเทรซี่โฟลีเนี่ย ดูดูไปก็เหมือนสามีภรรยาชาวแคนาดาธรรมดาธรรมดาที่ย้ายมาอยู่อเมริกา
ครับ ก็พ่อทำงานบริษัทที่ปรึกษา แม่ก็เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์บ้าง ใช้ชีวิตแบบชานเมืองปกติเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าความจริงที่ตามมานี่สิคะมันแบบพลิกสุดๆ ยิ่งกว่าในหนังสายลับอีก พ่อแม่ที่เขารู้จักมาทั้งชีวิตอะค่ะ จริง ๆ ไม่ใช่คนแคนาดาเลย แต่เป็นสายลับรัสเซียตัวจริงเสียงจริง ชื่ออันเดรเบเซอร์คอฟกับเอเลนาวาวิโลวา
โอ้โห
ค่ะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้ตัวตนปลอมๆ ของคนแคนาดาที่ตายไปแล้ว มาเป็น10 10 ปีเลยนะคะ
ครับ แล้วการจับกุมครั้งนั้นอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่จับพ่อแม่เขานะครับ มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของปฏิบัติการใหญ่ของ FBI ชื่อ Ghost Stories
ใช่ค่ะ Ghost Stories นี่คือเขาตามแกะรอยเครือข่ายสายลับรัสเซียที่เรียกว่าสายลับๆหรือ Sleeper Agents อะค่ะ
Sleeper Agents
ค่ะ พวกนี้คือถูกส่งมาฝังตัว สร้างชีวิตสร้างครอบครัวปลอมๆ เนียนๆ ไปกับสังคมอเมริกัน รอเวลาเป็นปีๆเลย รวบตัวได้ตั้ง 10 คนนะคะตอนนั้น
โห10 คนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ แต่จะเน้นไปที่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับลูกๆทั้งสองคน คือทิมกับอเล็กซ์ที่แบบโลกทั้งใบมันพังลงมาเลย เมื่อรู้ว่าชีวิตทั้งหมดความทรงจำทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย มันเป็นเรื่องโกหกคำโต
มันเป็นเรื่องการต่อสู้เพื่อตัวตนจริง ๆ นะคะ การหาความหมายของคำว่าบ้านคำว่าครอบครัวในวันที่แบบทุกอย่างมันสั่นคลอนไปหมดเลย
ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราย้อนไปดูชีวิตครอบครัวที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาของพวกเขาก่อนนะครับ คือในสายตาคนนอกเนี่ย ก็คือครอบครัวฮีทฟิลด์โฟลีเป็นชาวแคนาดาอพยพ พอจบฮาร์วาร์ดงานดี แม่ก็ทำงานบ้าง เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสองคน ชีวิตดีๆ ในบอสตันเลยครับ
ดูอบอุ่นเป็นครอบครัวในฝันเลยนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยโหมันคนละเรื่องเลย พ่อแม่เขาเกิดแล้วก็โตในสหภาพโซเวียตนะคะ ผ่านการคัดเลือกฝึกฝนอย่างหนักเลยจาก KGB หน่วยสืบราชการลับที่ โด่งดังมากๆ เขาเป็นสายลับประเภทที่เรียกว่า illegals
Illegals นี่คือยังไงนะครับ
คือเป็นสายลับที่ปฏิบัติงานโดยไม่มีเอกสิทธิ์ทางการทูตคุ้มครองค่ะ ไม่ได้ทำงานในสถานทูต ถ้าถูกจับได้ก็คือจบเลย รัฐบาลก็ปฏิเสธไม่ยอมรับว่าเป็นคนของตัวเอง
โห เสี่ยงมากเลยนะครับ แล้วการสร้างตัวตนปลอมหรือที่เรียกว่า Legend เนี่ย มันคงไม่ธรรมดาแน่
ใช่ค่ะ เส้นทางเขาน่าทึ่งมาก เริ่มที่แคนาดาที่โทรอนโต ทิมเกิดที่นั่นปี 90 อเล็กซ์ปี 94 ตอนนั้นพ่อเขาก็ทำธุรกิจแบบส่งผ้าอ้อมเด็กอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เรียนปอตรีไปด้วยที่ York University เพื่อสร้างโปรไฟล์
ๆ ครับผม
จากนั้นก็ย้ายไปปารีส พ่อเรียน MBA สร้างภาพลักษณ์เป็นนักธุรกิจอินเตอร์ แล้วถึงจะมาเป้าหมายสุดท้ายคืออเมริกา เข้าฮาร์วาร์ดปี 1999 ค่ะ
ในมุมของลูกๆ ตอนเด็กๆ ก็ดูมีความสุขดีนะครับ เข้าโรงเรียนสองภาษาฝรั่งเศสอังกฤษ
พ่อก็ดูสนับสนุนเรื่องเรียนรู้โลกกว้างนะคะ พาไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ โดยเฉพาะเอเชีย
ครับ แม่ก็เป็น soccer mom ตัวจริงเลย คอยรับส่ง ดูแลเรื่องกีฬากิจกรรมต่าง
ทิมเขาเคยบอกว่าสนิทกับพ่อมาก เหมือนเพื่อนซี้เลยค่ะ เขาก็รู้สึกผูกพันแล้วก็มองตัวเองเป็นชาวแคนาเดียนจริง
ๆ แล้วที่น่าแปลกใจคือตลอด 20 ปีเนี่ย ทั้งทิมทั้งอเล็กซ์ไม่เคยสงสัยอะไรในตัวพ่อแม่เลยนะครับ
ๆ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย บางทีกลับรู้สึกว่าชีวิตพ่อแม่น่าเบื่อด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกับพ่อแม่เพื่อนคนอื่นที่อาจจะดูมีงานหวือหวากว่า
แล้วเรื่องญาติญาติๆล่ะครับ ปู่ย่าตายายอะไรพวกนี้
อ๋อ เขาจำได้ลางๆค่ะว่าเคยเจอตอนเด็กๆ เวลาไปเที่ยวพักผ่อนแบบ ที่ไหนสักแห่งในยุโรป ที่จำได้แม่นคือ ทุกคริสต์มาสจะมีของขวัญส่งมาให้ ลงเชื่อว่าจากปู่ย่าตายาย
ครับ
พ่อแม่ก็จะบอกว่าท่านอยู่อัลเบอร์ตาไกล นานๆทีจะมีรูปส่งมา เป็นรูปคนแก่สองคนยืนกลางหิมะ ซึ่งมารู้ทีหลังว่า เฮ้ย บรรยากาศในรูปมันเหมือนไซบีเรียบ้านเกิดพ่อแม่มากกว่าอัลเบอร์ตาเยอะเลยค่ะ
ครับ ตรงนี้ต้องขยายความเรื่องโครงการ Illegals หน่อยไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ได้ค่ะ คือโครงการนี้มันเป็นยุทธศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นแล้วนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆ ของสายลับกลุ่มนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องไปขโมยข้อมูลลับสุดยอดอะไรโดยตรง แต่เป็นการสร้างเครือข่ายระยะยาวค่ะ อย่างแรกคือเป็นเหมือนสะพานสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ในสถานทูต ซึ่งมักจะถูกจับตามองเข้มงวดอยู่แล้ว กับแหล่งข่าวชาวอเมริกัน
อ๋อ คือช่วยติดต่อว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ช่วยติดต่อแหล่งข่าวที่อาจจะมีข้อมูลอ่อนไหว 2 คือเป็น sleeper cells คือเซลล์หลับไหล ฝังตัวเงียบๆ รอคำสั่งปฏิบัติการในสถานการณ์พิเศษ อย่างเช่นถ้าเกิดสงครามหรือความขัดแย้งรุนแรงขึ้นมา
การสร้างตัวตนหรือ Legends นี่คือต้องเนียนมาก ๆ เลยใช่นะครับ ใช้เวลาหลายปีฝึกภาษา วัฒนธรรม การใช้ชีวิต
ใช่ค่ะ ต้องเหมือนคนท้องถิ่นจริง ๆ ฝึกวิธีสื่อสารลับ การใช้รหัส การซ่อนข้อมูล หรือที่เรียกว่า steganography การนัดเจอแบบลับ
แล้วทำไมต้องเริ่มที่แคนาดาก่อนครับ
ๆ แคนาดามักจะถูกใช้เหมือนเป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลนะคะ คือไปสร้างประวัติสร้างตัวตนที่นั่นก่อน แล้วค่อยส่งเข้าไปในประเทศเป้าหมายหลักอย่างสหรัฐ มันจะดูน่าเชื่อถือกว่า
ครับ น่าสนใจว่าถึงแม้สหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปในปี 1991 นะครับ แต่โครงการนี้มันก็ยังดำเนินต่อไป
ใช่ค่ะ ไม่ได้จบตามไปในยุคของรัสเซียใหม่ โดยเฉพาะพอวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งก็มาจาก KGB เหมือนกัน ขึ้นมามีอำนาจเนี่ย หน่วยข่าวกรองก็กลับมาสำคัญอีกครั้ง พ่อแม่ของทิมกับอเล็กซ์ ถึงแม้จะถูกส่งมาตั้งแต่ยุคโซเวียต ก็ยังทำงานต่อค่ะ แต่เป็นการส่งข้อมูลให้รัฐบาลรัสเซียยุคใหม่แล้วไม่ใช่โซเวียตที่ฝึกเขามา
กลับมาที่คืนนั้นนะครับ คืนที่ FBI บุกจับพ่อแม่ไป สองพี่น้องก็ถูกพาไปพักที่โรงแรม ยังงงๆสับสนกันอยู่
ค่ะ อเล็กซ์น้องชายยังพยายามหาเหตุผลอยู่เลยนะคะว่า เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับงานที่ปรึกษาของพ่อ อาจจะไปเกี่ยวกับลูกค้าต่างชาติที่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แต่จริง ๆ แล้ว FBI ไม่ได้เพิ่งรู้นะครับ
ไม่เลยค่ะ เขาตามสืบตามสอดแนมครอบครัวนี้มานานหลายปีแล้วค่ะ คาดว่าเริ่มตั้งแต่ย้ายเข้ามาในอเมริกาได้ไม่นานเลย ข้อมูลสำคัญน่าจะมาจากสายลับรัสเซียระดับสูงคนหนึ่งที่แปรพักตร์มาอยู่ฝั่งอเมริกา ชื่อพันเอกอเล็กซานเดอร์โปติเยฟ คนนี้แหละค่ะที่เปิดโปงเครือข่าย Illegals ทั้งหมด
แล้ว FBI มีหลักฐานอะไรมัดตัวขนาดนั้นล่ะครับ ถึงมั่นใจ
โอ้โห เพียบเลยค่ะ เขาดักฟังการสนทนาในบ้านมาเป็นปีๆ รู้อยู่แล้วว่าตัวตนจริงคือใคร รู้วิธีการสื่อสารลับของเขา อย่างเช่นการส่งข้อความเข้ารหัสที่ซ่อนอยู่ในไฟล์รูปภาพดิจิตอลที่เรียกว่า steganography
อ๋อ ซ่อนในรูป
ใช่ค่ะ มีบันทึกคำสั่งให้แม่เดินทางไปเวียนนา เพื่อไปรับพาสปอร์ตอังกฤษปลอม มีการคุยกันถึงแผนสร้างเครือข่ายนักศึกษาในวอชิงตันดีซี โดยใช้ code name ว่า Farmer ความพยายามจะพัฒนาแหล่งข่าวระดับสูงในแวดวงการเมืองสหรัฐ ที่เรียกว่า Parrot ด้วย
เหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ย
มีอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่ถือเป็นหลักฐานเด็ดเลย ย้อนไปปี 2001 เกือบ 10 ปีก่อนจับนะคะ FBI เคยแอบเข้าไปค้นตู้นิรภัยธนาคารของแม่ ในชื่อ Tracy Foley แล้วไปเจอรูปถ่ายเก่าๆ สมัยสาวๆ ซึ่งข้างหลังรูปเนี่ยมีตราประทับร้านถ่ายรูปในสหภาพโซเวียตเป็นภาษารัสเซียซีริลิกชัดเจนเลย
โอ้โห นี่คือหลักฐานมัดตัวเลยว่าไม่ใช่คนแคนาดาแน่
ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เห็นว่า FBI เนี่ยรู้ความจริงมานานมากแล้ว แต่คำถามคือ เอ๊ะ ทำไมถึงเพิ่งมาลงมือจับตอนเดือนมิถุนายน 2010 ทั้งที่ตามมาเป็น 10 ปี
นั่นสิครับ ทำไมล่ะครับ มีทฤษฎีอะไรไหมครับ
ไม่มีใครยืนยันนะคะ แต่ก็มีข้อสันนิษฐานหลักๆ2-3อย่าง อย่างแรกคือ ตัวคุณโปเตเยฟ คนที่แปรพักตร์นะคะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังไม่ปลอดภัยในรัสเซียกำลังจะถูกจับได้ ก็เลยรีบให้ข้อมูลทั้งหมดกับสหรัฐ เพื่อแลกกับการคุ้มครองตัวเองกับครอบครัว FBI ก็เลยต้องรีบจับ
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
อีกทฤษฎีหนึ่งคือ อาจจะมีสายลับคนใดคนหนึ่งในเครือข่ายนี้กำลังจะได้ข้อมูลที่สำคัญมากๆ อ่อนไหวมากๆ จน FBI คิดว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ต้องรีบตัดตอน
ครับผม แล้วหลังจากถูกจับไม่นาน พ่อแม่ของทิมกับอเล็กซ์ก็ยอมรับในศาลนะครับว่าเป็นพลเมืองรัสเซียจริง
ค่ะ ซึ่งนั่นก็ปูทางไปสู่การแลกเปลี่ยนสายลับครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะคะ ในยุคหลังสงครามเย็น เกิดขึ้นที่สนามบินเวียนนา วันที่ 9 กรกฎาคม 2010 พ่อแม่ของเขากับสายลับรัสเซียอีก 8 คน ถูกแลกตัวกับชาวรัสเซีย 4 คนที่ถูกจับในรัสเซีย ข้อหาสอดแนมให้ชาติตะวันตก
ครั้งนั้นเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะมีคนหนึ่งอันนาแชปแมนใช่ไหมครับ ที่เป็นสายลับสาวสวย
ใช่ค่ะ อันนาแชปแมนดังมาก แต่กรณีของเธอจะต่างจากคนอื่นๆ ตรงที่เธอใช้ชื่อจริง ตัวตนจริงในการทำงาน ไม่ได้สร้าง legend ซับซ้อนเหมือนพวก illegals ค่ะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นทิมกับอเล็กซ์ก็ต้องเดินทางไปมอสโกเสียนะครับ ไปสู่ดินแดนที่ไม่รู้จักเลย
ค่ะ เป็นชีวิตบทใหม่ที่เขาไม่เคยเลือก ไม่เคยคิดฝันถึงเลย มีแค่คนที่บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของพ่อแม่ มารอรับที่สนามบิน บรรยากาศตอนนั้นคงแบบทั้งสับสนทั้งกลัวนะคะ
แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้เขาเชื่อจริง ๆ ครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด
คือมันมี moments of truth อะค่ะ ตอนที่เพื่อนร่วมงานพวกนั้นเอารูปถ่ายเก่าๆของพ่อกับแม่ ในเครื่องแบบทหารโซเวียตเต็มยศเลย มีเหรียญและกล้าหาญติดเต็มอกมาให้ดู อเล็กซ์เขาบอกว่าวินาทีนั้นละค่ะ ที่เขายอมรับในใจเลยว่า โอเค นี่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแล้ว
หลังจากนั้นไม่นานก็ได้เจอพ่อแม่ตัวจริงที่เพิ่งมาถึงจากการแลกเปลี่ยนตัว ยังใส่ชุดนักโทษสีส้มจากอเมริกาอยู่เลย โอ้โห ภาพคงติดตาไปตลอดชีวิตนะครับ
แน่นอนค่ะ ส่วนที่รัสเซีย พ่อแม่เขาได้รับการต้อนรับอย่างกับวีรบุรุษเลยนะคะ ได้เจอประธานาธิบดีเมดเวเดฟ นายกปูติน ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติสูงสุด มีร้องเพลงปลุกใจสมัยโซเวียตกันด้วย
บรรยากาศคงต่างจากชีวิตเรียบง่ายที่บอสตันแบบคนละโลกเลยนะครับ
ก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ บางคนจากรัสเซียไปนานมากจนเกือบลืมภาษารัสเซียไปแล้วก็มี ก็ต้องเริ่มสร้างชีวิตใหม่ในประเทศที่จากมานาน พ่อของทิมหรือคุณอันเดรเบซรูคอฟ ก็ได้เป็นอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ MGIMO มหาวิทยาลัยดังด้านการต่างประเทศของมอสโกค่ะ
แต่สำหรับลูกๆสองคนการปรับตัวมันคงยากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ
ยากมากค่ะ เขาได้รับพาสปอร์ตรัสเซีย กลายเป็นทิโมเฟกับอเล็กซานเดอร์ วาวิลอฟ ชื่อใหม่ที่เขาบอกว่ารู้สึกแปลก เฟรม แล้วก็ออกเสียงยาก
ครับ มันคือวิกฤตตัวตนครั้งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ รู้สึกแปลกแยก ไม่ผูกพันกับรัสเซียเลย พูดภาษาก็ไม่ได้ แล้วการสื่อสารกับญาติฝั่งพ่อแม่ที่เพิ่งเคยเจอหน้ากันครั้งแรก ก็เลยยากลำบากมาก
ผลกระทบมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ มันกระทบแผนชีวิตเขาด้วย อย่างทิม ตอนนั้นเรียนปีสุดท้ายที่จอร์จวอชิงตันดีซีก็กลับไปเรียนต่อไม่ได้
ค่ะ ต้องย้ายไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในรัสเซียแทน แล้วค่อยไปต่อ MBA ที่ลอนดอนทีหลัง
ส่วนอเล็กซ์นี่หนักกว่าอีกนะครับ ได้ที่เรียนที่ University of Toronto ที่แคนาดาแล้วกำลังจะไปอยู่แล้วเชียว
ใช่ค่ะ แต่กลับถูกสถานทูตแคนาดาในมอสโก เรียกไปสัมภาษณ์ด่วน แล้วก็ยกเลิกวีซ่านักเรียนเขาต่อหน้าต่อตาเลย
โหทำไมทำแบบนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นอเล็กซ์ก็เจอปัญหาวีซ่าตลอดเลยค่ะ โดนปฏิเสธวีซ่าจากอังกฤษ จากฝรั่งเศสหลายครั้ง ทั้งๆที่ได้ตอบรับจากสถาบันดีๆ อย่าง London School of Economics ตั้งสองครั้ง แต่ขอวีซ่าไม่ผ่าน
เสียดายโอกาสทางการศึกษามากเลยนะครับ
มาค่ะ สุดท้ายก็เลยต้องไปหาที่เรียนที่อื่นในยุโรปแทน ส่วนทิมพอจบ MBA ก็เลือกทำงานเดินทางในเอเชียเป็นส่วนใหญ่ เพราะพาสปอร์ตรัสเซียมันเข้าหลายประเทศในเอเชียได้ง่ายกว่า
ทั้งหมดนี้ก็เลยนำไปสู่การต่อสู้ครั้งสำคัญของพวกเขานะครับ คือการต่อสู้เพื่อทวงคืนตัวตน
ค่ะ เขาตัดสินใจยื่นฟ้องศาลแคนาดาเลย เพื่อขอสัญชาติแคนาดากลับคืนมา หลังจากถูกรัฐบาลแคนาดาถอนสัญชาติไปในปี 2010
โดยให้เหตุผลว่าเป็นลูกของเจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างชาติเหรอครับ
ใช่ค่ะ ข้อกฎหมายตรงนี้มันซับซ้อนนิดนึง คือกฎหมายสัญชาติแคนาดาบอกว่า เด็กที่เกิดในแคนาดาจะได้สัญชาติโดยอัตโนมัติ ยกเว้นลูกของเจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างชาติ ทูตหรือลูกจ้างรัฐบาลต่างชาติ รัฐบาลแคนาดาก็เลยใช้ข้อยกเว้นนี้ บอกว่าพ่อแม่เขาแม้จะปิดบังตัวตน แต่ก็ถือเป็นลูกจ้างของรัฐบาลรัสเซีย ลูกก็เลยไม่ได้สัญชาติค่ะ
แต่ทางทนายของพวกเขาก็แย้งว่าเจตนารมณ์กฎหมายมันไม่ใช่แบบนั้นนี่ครับ มันสำหรับนักการทูตเจ้าหน้าที่ที่เปิดเผยตัวตน ไม่ใช่สายลับที่ปิดบัง
ใช่ค่ะ ทนายแย้งว่ามันไม่ควรเอามาใช้กับกรณีนี้ ที่สำคัญคือเด็กๆ เขาไม่รู้เรื่องเลย เขาโตมาแบบสุจริต เชื่อมาตลอดว่าเป็นคนแคนาดา การมาถอนสัญชาติแบบนี้มันไม่ยุติธรรม
ครับสำหรับทิมกับอเล็กซ์เรื่องนี้มันคงมีความหมายมากกว่าแค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ มันคือตัวตนของเขาเลย
มันคือตัวตนที่เขารับรู้มาตลอด 20 ปีเลยค่ะ แคนาดาคือบ้าน คือความทรงจำ คือที่ที่อยากกลับไปสร้างอนาคต เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์มากๆ ที่ต้องมารับผลจากการกระทำของพ่อแม่
มีคำให้การหนึ่งของทิมต่อศาลที่ ทรงพลังมากนะครับ เขาบอกว่า ผมใช้ชีวิตมา 20 ปี โดยเชื่อว่าตัวเองเป็นชาวแคนาดา และผมยังคงเชื่อเช่นนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความจริงข้อนี้สำหรับผมได้ ครับฟังแล้วก็รู้สึกตามเลยนะครับ แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ มีประเด็นจาก Wall Street Journal อีก
ใช่ค่ะ มีรายงานข่าวออกมาอ้างแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อ บอกว่าจากการดักฟังของ FBI เนี่ยพบว่าจริง ๆ แล้วพ่อแม่ได้บอกความจริงเรื่องเป็นสายลับกับทิมแล้วก่อนที่จะถูกจับไม่นาน
ฮะ จริงเหรอครับ
แล้วยังพยายามชวนให้ทิมมาเป็นสายลับรุ่นต่อไปด้วย แต่ทิมปฏิเสธไปค่ะ
เรื่องนี้ทีมเขาปฏิเสธแข่งขันเลยนะครับ บอกว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นมา เป็นไปไม่ได้เลยที่เด็กอายุ 20 ที่เชื่อมาตลอดว่าเป็นแคนาดา จะยอมเสี่ยงอนาคต เสี่ยงคุก เพื่อทำงานให้ประเทศที่ไม่ผูกพัน
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าพ่อแม่ที่เป็นสายลับมืออาชีพ ฝึกมาอย่างดี คงไม่เอาความลับระดับชาติมาบอกลูกชายวัยรุ่นง่ายๆ แบบนั้นแน่ๆ ซึ่งทาง FBI ก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้เลยนะคะ
ครับ ถึงแม้จะไม่มีการยืนยัน แต่ข่าวนี้มันก็คงสร้างปัญหาให้คดีขอสัญชาติของพวกเขาไม่น้อยเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ มันทำให้เกิดความคลางแคลงใจว่า เอ๊ะ ตกลงรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า มันยิ่งทำให้สถานการณ์ยากขึ้นไปอีก
แล้วความสัมพันธ์กับพ่อแม่ล่ะครับ สุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้าง คือทั้งทิมทั้งอเล็กซ์ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากมาก มีคำถามเยอะแยะไปหมดสับสนโกรธเสียใจ แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่า ถึงแม้พ่อแม่จะมีความลับใหญ่หลวงนี้ปิดบังไว้ แต่ท่านก็คือคนที่เลี้ยงดูพวกเขามาด้วยความรักตลอด 20 ปี
ความผูกพันแบบพ่อแม่ลูกมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขาไม่ได้อยากอยู่รัสเซีย แต่ก็ยังไปเยี่ยมพ่อแม่ที่มอสโกอยู่เรื่อยๆ
มีมุมเล็กๆ ที่น่าเศร้านะครับ คือตอนนี้มีโอกาสได้เจอได้ใช้เวลากับปู่ย่าตายายตัวจริงแล้ว แต่ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะกำแพงด้านภาษา
ใช่ค่ะ เป็นอุปสรรคสำคัญเลย ทำให้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอย่างที่ควรจะเป็นไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกผลกระทบหนึ่งที่เขาต้องเจอ
มีประโยคหนึ่งที่อเล็กซ์เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกซับซ้อนนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่า ผมดีใจนะที่พ่อแม่มีอุดมการณ์บางอย่างที่พวกเขายึดมั่นและเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า แต่ผมก็แค่หวังว่าโลกนี้จะไม่ลงโทษผมจากการตัดสินใจและการกระทำของพวกเขา มันไม่ยุติธรรมเลยจริง ๆ
ฟังแล้วก็จุกนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนผลกระทบที่ลึกซึ้ง ยาวนานจริง ๆ ต่อชีวิตลูกๆ เมื่อพ่อแม่เลือกเดินทางบนเส้นทางของการหลอกลวง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันทิ้งร่องรอย บาดแผล ความสับสนคำถามที่ตอบยากไว้ให้คนข้างหลังเสมอเลยค่ะ
ครับ การที่เรามาคุยเรื่องของทิมกับอเล็กซ์วันนี้ก็เหมือนชวนให้เรากลับมาคิดถึงความหมายจริง ๆ ของคำว่าครอบครัว ตัวตน และก็ความยุติธรรมในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดาแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อว่า แล้วจริง ๆ ตัวตนของเราคืออะไรกันแน่ มันถูกกำหนดโดยชาติกำเนิด การเลี้ยงดู ความเชื่อ หรือแค่เอกสารทางกฎหมาย แล้วพอรากฐานความเชื่อทั้งหมดมันพังลง คนเราจะสร้างความรู้สึกถึงความเป็นตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ยังไง เป็นคำถามที่คงไม่มีคำตอบง่ายๆ จริง ๆ ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาของการเจาะลึกเรื่องราวอันซับซ้อนนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ